นายภูมิธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กล่าวถึงพวกปั่นกระแสจุดไฟสงครามไทยว้าแดง บอกไล่ให้ไปถามชาวบ้านดู ว่าอยากให้เกิดสงครามหรือไม่ คำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของแม่ทัพภาคที่สาม ได้กล่าวว่าสถานการณ์ไทยกับว้าแดงนั้นมีความสงบเรียบร้อย และยังไม่มีปัญหาในพื้นที่ กองทัพสหรัฐว้า หรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ยังไม่มีทีท่าจะถอนกำลังออกจากฐานเก้าแห่ง หลังจากกองทัพไทยยื่นข้อเสนอและขอคำตอบเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ขณะที่พลโทกิตติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามได้ให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดว่ามีความพร้อมในการทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบและการใช้กำลังทางทหารนั้นจะเป็นคำตอบสุดท้ายในการแก้ปัญหาดังกล่าวในอีกด้านหนึ่งยังมีรายงานปฏิบัติการภารกิจในการดักจับและสกัดกั้นการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านระบบดาวเทียมวงโคจรต่ำหรือ Low Earth Orbit หรือ ลีโอ ที่เชื่อกันว่าจะส่งให้กับกลุ่มว้าแดงได้ใช้งานฝ่ายความมั่นคงของไทยได้เข้าตรวจยึดอุปกรณ์รับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตของ Starlink ซึ่งเป็นอุปกรณ์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านระบบดาวเทียม ลีโอ ที่ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายและกสทช.ไม่อนุญาตให้มีการนำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยระบุที่อยู่ปลายทางในอำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากที่ลอบนำเข้าไทยจากชายแดนประเทศกัมพูชาเพื่อส่งออกไปยังชายแดนประเทศเมียนมาสำหรับดาวเทียมวงโคจรต่ำมีให้บริการในต่างประเทศมานานแล้วโดยเจ้าใหญ่ๆมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รายเช่นของ Starlink ที่เป็นของบริษัท SpaceX จากอเมริกาที่มีเจ้าของเป็นอีลอน มัสก์กองทัพภาคที่สามได้รับแรงกดดันภายในประเทศอย่างหนักในฐานะที่รับผิดชอบพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาทั้งฝั่งของกองกำลังผาเมืองและกองกำลังนเรศวรซึ่งมีพื้นที่ข้อพิพาทที่ยังปักปันเขตแดนไม่แล้วเสร็จอยู่ในเขตอิทธิพลของกลุ่มว้าแดงสะท้อนคำพูดบางคำของพลโทกิตติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามซึ่งได้กล่าวว่าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็พร้อมรบเพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์ของทหารไทยนั้นดูหน่อมแนมขณะเดียวกันแม่ทัพภาคที่สามก็ยังมีท่าทีประนีประนอมเพื่อป้องกันข้อครหาต่อสายตานานาประเทศว่าทหารไทยซึ่งมีสรรพกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าต้องการรังแกชนกลุ่มน้อยโดยการเน้นย้ำกรอบการเจรจาโดยใช้กำลังเป็นขั้นตอนสุดท้ายท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ความไม่เป็นเอกภาพของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรและฝ่ายความมั่นคงรวมถึงความไม่ชัดเจนด้านนโยบายและแนวทางปฏิบัติกับชนกลุ่มน้อยซึ่งแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อสร้างอำนาจต่อรองกับไทยสอดรับกับปัญหาชายแดนไทยเมียนมาที่สะสมมาอย่างยาวนานในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาลทำให้เกิดช่องว่างโดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังมีการสู้รบแม้การปฏิบัติตามปกติจะไม่มีปัญหา ส่วนผลการพูดคุยระหว่างทหารไทยกับกลุ่มว้าแดงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา หลังครบเวลาหนึ่งเดือน สรุปได้ ห้า ข้อดังนี้ หนึ่ง กลุ่มว้าแดงย้ำชัด ไม่อยากรบกับทหารไทย พร้อมถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมา หากหน่วยเหนือหรือกองบัญชาการใหญ่เมืองปางซางสั่งการมา ก็พร้อมปฏิบัติตามนั้น แต่ในขณะนี้ยังไม่มีการสั่งการใดๆ สอง กลุ่มว้าแดงระบุว่าพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของกลุ่มว้าแดงนั้นได้อยู่มายาวนานตั้งแต่สมัยขุนสาและมีความมั่นใจและยึดมั่นว่าพื้นที่แห่งนี้นั้นไม่ได้บุกรุกไทยอย่างแน่นอนและยืนยันจะรอคำสั่งจากหน่วยเหนือเท่านั้น สาม หน่วยเหนือของกลุ่มว้าแดงมีสถานะเป็นกองกำลังโดยฝ่ายไทยจะไปเจรจาในลักษณะระดับรัฐบาลไม่ได้เพราะเป็นแค่ชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่รัฐบาลเมียนมาจึงโยนไปให้รัฐบาลเมียนมา สี่ รัฐบาลเมียนมาให้คำตอบกลับมาว่าเขตอิทธิพลของกลุ่มว้าแดงนั้นรัฐบาลเมียนมาไม่สามารถควบคุมได้เพราะปัจจุบันนี้การสู้รบในประเทศบางพื้นที่อิทธิพลของรัฐบาลเมียนมานั้นยังไม่สามารถไปถึงได้จึงไม่สามารถสั่งการได้ปัจจุบันนี้ทหารไทยยังไม่ได้รับสัญญาณจากกลุ่มว้าแดงว่าจะถอยหรือไม่ถอยเพราะยืนยันว่า จะรอคำตอบจากหน่วยเหนือเท่านั้นสำหรับแนวทางปฏิบัติกองกำลังผาเมืองและกองกำลังนเรศวร หนึ่ง เตรียมกำลังอาวุธและยุทโธปกรณ์ให้พร้อมตรวจสอบความพร้อมในการรบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่สถานการณ์ยังไม่ถึงจุด ที่กองกำลังทั้งสองฝ่ายจะเผชิญหน้ากัน สอง หากได้รับคำสั่งมาจากหน่วยเหนือทั้งในระดับกองทัพบกกระทรวงกลาโหมและรัฐบาลสามารถดำเนินการปฏิบัติภารกิจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม แนวทางการแก้ไขปัญหาปัจจุบันหากนโยบายไม่เปลี่ยนแปลงยังคงยึดกรอบเจรจาติดตามทวงถามเป็นระยะและควบคุมพื้นที่ที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบ สี่ เพิ่มความกดดันให้หนักที่พื้นที่ดอยหัวม้าของกองกำลังนเรศวรหลังกลุ่มว้าแดงลุกคืบขยายฐานย่อยเข้ามาใกล้ฐานทัพทหารไทยโดยมีการประท้วงเป็นระยะการประเมินผลได้และผลเสียหากทหารไทยเปิดฉากสู้รบกับกลุ่มว้าแดงกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มที่มีความขัดแย้งกับกลุ่มว้าแดงจะได้ผลประโยชน์ส่วนไทยเราจะมีผลกระทบหลายมิติสถานการณ์อาจไม่จบง่ายๆการสู้รบนั้นอาจขยายวงกว้างขึ้นและอาจถูกประชาคมโลกเพ่งเล็งสถานการณ์จะส่งผลต่อรอบชายแดนไทยให้มีความตึงเครียดมากขึ้นหากไทยใช้นโยบายในการแข่งก้าวกับเพื่อนบ้านสำหรับการแก้ไขปัญหาในห้วงเวลาที่ผ่านมาโดยผ่านคณะกรรมการปักปันเขตแดนไทยเมียนมาดำเนินการโดยกรมสนธิสัญญาเขตแดนกระทรวงต่างประเทศและมีกรมแผนที่ทหารกองบัญชาการกองทัพไทยแต่ภายหลังเกิดการสู้รบในเมียนมาการปักปันเขตแดนนั้นจึงไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้และกระทรวงกลาโหมว่าจะมีแนวทางใดบ้างในการแก้ไขปัญหานี้ท่ามกลางสมรภูมิไทยและว้าแดงที่อาจปะทุได้ทุกเมื่อ ในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับหุ่นยนต์ตำรวจของประเทศจีนที่สามารถทำงานได้ทั้งบนบกและในน้ำซึ่งเริ่มต้นใช้งานจริงแล้วในเมืองหวนโจวจะล้ำขนาดไหนนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับ
以前就是他们在这巡逻就觉得很有安全感，然后现在这样加入这些高科技。
ประเทศจีนเปิดตัวการใช้งานหุ่นยนต์ตำรวจที่ทำหน้าที่ในการออกลาดตระเวนเพื่อตรวจความเรียบร้อยโดยปฏิบัติหน้าที่ข้างเคียงไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตการค้าที่พลุกพล่านโดยเริ่มต้นใช้งานจริงแล้วในเมืองหวินโจวมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของประเทศจีนการพัฒนาหุ่นยนต์นี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้ดูแลด้านความปลอดภัยด้วยหุ่นยนต์ทรงกลมนี้ติดตั้งกล้องแฟลชและสามารถกลิ้งและเอียงไปมาได้โดยไม่ทำให้เกิดการล้มรูปร่างและฟังก์ชันถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความคล่องตัวเข้าถึงมุมต่างๆได้ที่อุปกรณ์ลาดตระเวนแบบดั้งเดิมไม่สามารถเข้าถึงได้หุ่นยนต์ทำความเร็วสูงสุดได้ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถกดปุ่มเร่งความเร็วได้ภายในเวลา สอง วินาทียังสามารถขับเคลื่อนตัวเองได้สามารถรวบรวมและส่งพิกัดข้อมูล จี พี เอส ณ สถานที่ที่เกิดเหตุได้ภายในหุ่นยนต์ยังติดตั้งปืนตะข่ายเพื่อเล็งไปที่ผู้ต้องหาและยิงตะข่ายเพื่อควบคุมผู้ต้องสงสัยได้ทันทีสามารถปฏิบัติงานได้ในสภาพแวดล้อมที่เผชิญหน้ากับผู้ร้ายได้จริงและยังสามารถใช้ในการช่วยเหลือด้านความปลอดภัยกับเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ยังสามารถติดตั้งเซ็นเซอร์และอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมได้ยังสามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงเช่นพื้นที่ติดไฟพื้นที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีเพื่อช่วยปฏิบัติภารกิจลดความเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตเจ้าหน้าที่ได้มากขึ้นและสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใดอยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอแล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวกท่านที่กดเข้ามาก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไรแค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับและถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันไม่ขาดมือทำกิจการงานใดก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามและสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
他用走的下来，用溜的下来。他要跳水了，他要跳水了。那么多人在看他。而且其他的企鹅都被他吓到。